ไป ท่าเดียวกับโยกเร็ว
ทำดีๆสิ พี่โอพาเซฟทำอะไรที่นี่เนี่ย
ก็นี่เลยตู้เซฟเดี๋ยวจะมีทริปไปต่างประเทศใช่ไหมโอ้แบบกลัวว่าเดี๋ยวมาช็อปคนเดียวแล้วมันจะเหงาแล้วก็เลือกเสื้อไม่ได้โอ๊บก็เลยพาตู้เซฟมาด้วยแล้วก็พามาที่นี่เลยนะครับ The Mall Lifestore Bangkapi รู้ไหมเนี่ยว่าเขาเพิ่ง renovate ไปด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
ถูกต้องแล้วเสร็จแล้วเขามีแบรนด์แฟชั่นเก๋ๆใหม่ๆเต็มเลยนะครับผม โจทย์ของโอ๊บก็คือ
คือ
ชุดไม่หนาวเกินไม่ร้อนเกินนี่อากาศที่โอ๊บจะไปเที่ยว
เซฟว่าชุดอันนั้นนะคือพี่โอ๊บเลย
อันไหน
อ่ะลองทาบ
ก็ได้คนชอบคิดว่าผู้ชายแบบต้องแต่งตัวชั้นเดียวไม่มี
ให้หนึ่ง
layer อะไรอย่างงี้เนาะจริงแล้วการใส่ layer ก็ทำให้แบบเราดูมีอะไรมากขึ้น นี่ครั้งนี้
ไม่ขอ มันมีลายข้างหลังไง
ให้ตัวเองป่ะอันเนี้ย
ให้ตัวเอง ขอบ้างได้ไหมล่ะ โอเคเดี๋ยวพาให้โอ๊บไปดูร้านต่อไปดีกว่า
ร้านอะไรครับร้านต่อไป
ชื่อร้านว่า American Eagle นะคะ
โอเค
ร้านนี้เซฟชอบส่วนตัวเพราะว่ามันเป็นกางเกงยีนแล้วทรงเขาสวย
อ๋อ
สีชมพูอ่ะส่วนมากเป็นของฝั่งผู้หญิงแต่ว่ามันใส่กับกางเกงยีนสีฟ้าสวย
วันนี้ก็พาตู้เซฟนะครับมาช็อปที่ The Mall Lifestore Bangkapi นะครับด้วยบัตรใบนี้เลยนะครับ BangkokBankMVisa เขาให้ส่วนลด 5% นะครับทุกการใช้จ่ายในห้างทุกห้างในเครือ The Mall Group นะครับ
โอ้พี่โอ๊บเซฟก็มีเหมือนกันนี่เลยครับบัตรเดบิต BangkokBankMVisa สมัครง่ายมากใบเนี้ยแค่ไปที่สาขาธนาคารกรุงเทพหรือสมัครผ่าน mobile banking ของธนาคารกรุงเทพแล้วรอรับที่บ้านได้เลยขอรับสิทธิ์จอดรถเพิ่มฟรี2ชั่วโมงด้วยนะ
โอ้แต่ใบนี้ก็มีนะที่จอดรถ2
ดีดิ
ชั่วโมงเหมือนกัน
เอาไปช็อปกันไปช็อปกันไป สีขาวหรือสีดำเดียว
ขาวดีกว่า
เพราะว่ามีสีดำเยอะแล้วสีขาวแล้วกัน
ขาวสวยกว่า
โอ้พี่โอ๊บเอานี้ดีกว่า
ไหน
น่ารักไหม
น่ารักนะ
มันเป็นหนังแบบว่ากลับนะนี่เอานี้เอานี้เอานี้
อ๋อมันเป็นส้น คิดเงินเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคอีกอย่างหนึ่งนะครับในทุกๆการช็อปเนี่ยเราจะได้
ได้มาแล้วครับ
M Point ในอัตราพิเศษนะเก็บไว้สะสมไว้แลกเป็นส่วนลดคูปองเงินสดได้ด้วยนะครับผมสามารถไปแลกได้ที่จุดบริการลูกค้าในห้างนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับจะแลกเป็น e-คูปองผ่านทาง M Card Application ก็ได้นะครับผม
ของเซฟก็เหมือนกันนะครับสิทธิประโยชน์จัดเต็มอย่างเช่นเมื่อเราช็อปในห้างเครือเดอะมอลล์กรุ๊ปหรือว่ากูเม่เนี่ยก็รับส่วนลดไปในทันที 5% สะสม M Point สูงสุดคูณ 2 แล้วก็สามารถนำคะแนนเนี่ยไปได้เป็นคูปองเงินสดหรือว่าส่วนลดได้อีกด้วยเย้ไปกันต่อ
ไปกันต่อ โอ้ยเหมาะกับห้องตู้เซฟมาก
แต่ราคามันแรงมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรในเมื่อวันนี้ตู้เซฟมากับพี่นะ ไม่ว่าของจะชิ้นใหญ่แค่ไหนก็ตามถ้าเรามีบัตรใบนี้นะครับ Bangkok Bank M Life Visa นะครับผ่อนได้นะครับ 0% นานสูงสุดถึง10 เดือนเลยนะตู้เซฟซื้อได้ทุกชิ้นทั้งห้างเลยนะครับผม
นอกจากสิทธิประโยชน์ที่เราพูดกันมาทั้งหมดนะครับยังมีโปรโมชั่นดีๆเนี่ยอีกเพียบเลยพูดยังไงก็พูดไม่หมดในคลิปเดียวสามารถติดตามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์เลยนะครับ
ครับ วันนี้โอก็ต้องขอบคุณตู้เซฟมากๆเลยนะครับที่พาโอ๊บมาช่วยเลือกเสื้อผ้าไปเที่ยวเนาะเดี๋ยวถ้าโอ๊บไปที่นู่นนะเดี๋ยวจะถ่ายรูปส่งมาอวดให้ดู
ยินดีเลยครับพี่เห็นไหมเนี่ยว่าการช้อปปิ้งเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับผู้ชายไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงก็สามารถช็อปได้แค่เรามีบัตรดีๆสักใบหนึ่งนะครับ
ก็จริง บัตรใบไหนนะครับผม
บัตรใบไหนนะบัตรใบไหนนะบัตรใบไหนนะ สองใบนี้นะครับคือโปรโมชั่นดีมากและคะแนนง่ายช้อปปิ้งง่ายแค่นี้ก็คือการช็อปของเราก็จะสนุกขึ้น
ถูกต้อง ทุกครั้งที่มาช็อปที่เดอะมอลล์ทุกสาขานะครับอย่าลืมบัตร2ใบนี้นะครับผม